เราจะมาดูนะคะว่าผ้าอนามัยของเรานะคะเอลิซ่านะคะกับผ้าอนามัยทั่วไปแตกต่างกันยังไงผ้าอนามัยทั่วไปอะค่ะสังเกตไหมคะว่าเวลามันจะมีรูเพื่อให้ฝุ่นเข้า แล้วเวลาเราจะใช้เราก็คือสะบัดสะบัดสะบัดแต่เราไม่รู้เลยอะค่ะว่าฝุ่นเข้าไปมันไปโดนน้องจิมิเราเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวแกะให้ดูว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะเป็นผ้าอนามัยทั่วไปที่เราใช้ตามท้องตลาดนะคะส่วนอันนี้เป็นยี่ห้อที่เรานะคะนำเสนอนะคะเอลิซ่านะคะ ฉีกก็ง่าย ใช้ก็คล่องนะคะ เรามาดูการซึมซับนะคะว่าการซึมซับของผ้าอนามัยตามท้องตลาดกับของอลิซ่าเนี่ยแตกต่างกันยังไงใครจะเชื่อมั้งคะว่าวันนี้ค่ะน้ำนะคะประมาณ30 ถึง 40 มิลนะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นี่นะคะเราฉีดลงในผ้าอนามัยทั่วไปเนาะ เพราะปกติอะค่ะคนเราอะค่ะ เมนจะมาก็ประมาณนี้ค่ะต่อวันอยู่แล้ว นะคะแล้วเรามาดูของ ที่เท่ากันนะคะเรามาดูของยี่ห้อของเรา นะคะว่ามันจะซึมซับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะและที่สำคัญนะคะ เราคิดดูนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ซึมซับอะค่ะแล้วสิ่งสกปรกที่มันออกมาจากร่างกายเราอะค่ะมันไหลมาโดนจิมิเราอะค่ะมันจะทำให้เกิดการเหม็นคาวเกิดกลิ่นอับเกิดเชื้อราเกิดตกขาวเกิดมะเร็งปากมดลูกซึ่งไม่ work เลยค่ะจะบอกให้นะคะแล้วมาดูความซึมซับนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะคะมือนะคะ แฉะมาแหละมากค่ะนะคะ เรามาดูนี่ ไม่มีความเปียกอันนี้มืออาจจะยังไม่เห็นชัดนะคะเรามาดูจากการเช็ดทิชชู่เนาะ เราดูทิชชู่ ป้าบเขาให้นะคะ ปึ๊บ ดูสิคะจิมิของเราอะค่ะจะมีแต่เลือดค่ะเสร็จแล้วก็จะเกิดกลิ่นคาวเรามาดูของเอลิซ่านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันแทบจะไม่ได้มีน้ำซึมซับออกมานั่นแสดงว่ามันซึมซับได้ดีมากถามว่าทำไมถึงซับได้มีมากเดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ ปาบนะคะแกะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าข้างในของผ้าอนามัยทั่วไปอะค่ะ ดูเผินๆเราคิดเป็นสำลีใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าสำลีหรือว่าอะไรกันแน่ แล้วเราดูของยี่ห้อของเรานะคะ อันนี้คือของของเรานะคะ ถ้ามันเป็นสำลีอะค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะต้องเป็นยุ่ยๆแต่อันนี้ค่ะมันไม่ใช่สำลีแต่ที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็นกระดาษนะคะ แล้วเอามาฟอกขาว แล้วสาเหตุเนี่ยค่ะทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูก นะแล้วดูของของเรานะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้ใส่น้ำไปอะเท่ากัน อันเนี้ยไม่ดูดน้ำเลย แต่พอดูอันนี้ดูสิคะ ไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลย เดี๋ยวเราจะลองนะคะ ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวทิ้งไว้สัก30 วิดูซิว่าน้ำที่ใส่เข้าไปอะค่ะ มันจะซึมซับหรือเปล่า แต่ที่สำคัญถามว่าทำไมอะของเราอะถึงป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ทำให้เราอะไม่หายปวดท้องเมน เนื่องจากว่าวันนี้ค่ะ เรามี ตัวนี้ค่ะเป็นไอออนลบ ถามว่าช่วยเรื่องอะไรสำหรับผู้หญิงเลยนะคะ ช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดนะคะทำให้การไหลเวียนของเลือดดี การหมุนเวียนของเลือดดี เมื่อไหร่ก็ตามที่การไหลเวียนของเลือดดีหรือเรามีการถ่ายเทของเสียดีค่ะ หน้าเราก็จะสดใสอะค่ะ หายฝดหายฝ้าหายทุกอย่างเลยนะคะ เรามาดูนะคะ เห็นไหมคะ เทไปเมื่อกี้ น้ำไม่ไหลอีกออกมา นั่นแสดงว่าของของเราอะซึมซับได้ดีเยี่ยมค่ะ ถ้าวันนี้นะคะได้ลองใช้เอลิซ่านะคะ จะรู้เลยว่าดีเป็นยังไงค่ะ